นี่ไปคืนดีอยู่ดิ
เพราะใจ
เออเข้า
เข้า ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิมก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่นอ่า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ที่แต่ความไม่ คี ไม่ใช่
ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดว่าเออ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
พูดชื่อเพลง นะ จบข่าวติดตาม
และละครเรื่องเจ้า ไปนะครับ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ปัญญาวะทะเนนะเสยโย ความรู้แลประเสริฐกว่าทรัพย์
ควรทำเป็นนิดนะครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปชมภาพพายุทอร์นาโดครับที่พัดถล่มเมืองเซมิโนในรัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐอย่างหนักโดยมีสภาพท้องฟ้ามืดครึ้มไปทั่วทั้งเมืองเลยนะครับ
ขณะที่กระแสลมแรงก็ทำให้บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ มีประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนไม่มีไฟฟ้าใช้ เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ขอให้ เจ้าขุนทองนะครับ
ในวัยเด็ก คนมีความว่องไวทางสมองสูง สามารถรับทราบและจดจำได้รวดเร็ว ถ้าพยายามเล่าเรียนวิชาความรู้ พยายามสังเกตพิจารณาสิ่งต่างๆ พยายามฝึกหัดตนให้มีเหตุผล มีระเบียบ มีความดี ก็จะติดเป็นนิสัย และสามารถนำออกมาใช้ได้โดยถูกต้อง ช่วยให้เกิดความสุข ความสำเร็จ และความรุ่งเรืองแก่ตนได้อย่างแน่นอนในวันข้างหน้า พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ